กำลังหารถเก๋งอีโคคาร์ตัวเล็กๆ ออปชั่นเยอะๆ ปีใหม่สภาพสวยนะครับ พร้อมกับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดี ฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้โนตจะพามาดูเป็นรถเก๋งอีโคคาร์ที่เรียกว่าเล็กกระทัดรัดขับง่ายๆกันเลยเกียร์ออโต้นะครับ กับเจ้าคันนี้เลยเป็น Mitsubishi Mirage นะครับ 1.2 GLX นะครับ คันนี้ปี 2019 เลยแล้วก็ราคานะฮะอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่เหมือนเดิมครับ เฉพาะคลิปนี้รับส่วนลดไปเลย 20,000 บาทนะครับ เหลือ 369,000 บาทเท่านั้นเองก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 7,000 ต้นๆ ตลอดอายุสัญญาเลยและพิเศษนะครับ เฉพาะคลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากลด 20,000 บาทแล้วแถมล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยเลย เดี๋ยวพาดูกันนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มดูกันเลยคันนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยจะเป็นตัวที่เป็น Minor Change แล้วนะครับสำหรับตัวปี 2019 Mirage นะครับ เกียร์ออโต้สีขาวแบบนี้เลย บอกเลยว่าสภาพเนี่ยดูโอเคมากๆสำหรับรถปีนี้แล้วก็ราคาเนี่ยประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ มือ 2 จัดฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาดูสภาพห้องเครื่องกันด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้ สำหรับตัว 1.2 GLX เนี่ยก็คือเป็นในส่วนของตัวเริ่มนะครับของเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา แต่บอกเลยว่าออปชันเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับรถเก๋งอีโคคาร์นะครับคันนี้บอกเลยว่าออปชันก็มาแน่นๆแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะครับคันนี้เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับเบนซิน 3 สูบ 12 วาล์วนะครับก็จะได้ช่วยในเรื่องของแรงต้นที่ดีนั่นเองเป็นเครื่อง 3 สูบนะครับก็จะช่วยในเรื่องของแบบว่าอัตราเร่งตอนเริ่มเวลาเราขับรถในเมืองอะไรต่างๆคันนี้ง่ายแน่นอนนะครับซิกแซกฟึบฟับฟึบฟับรถเล็กๆขับง่ายๆเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT ด้วยนะครับเป็นแบบสายพานนั่นเองก็จะช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้เชื้อเพลิงที่รองรับนะครับก็คือสามารถเติมได้เลยเบนซินนะฮะ95 91 แล้วก็ E20 ก็รองรับแล้วเช่นเดียวกันนะครับนอกจากเครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันแล้วยังรองรับ E20 ด้วยนะครับโอ้โหใครแบบว่าหารถเนี่ยอยากได้ปีใหม่ๆผ่อนแบบ 7,000 กว่าบาทอย่างนี้นะครับก็มาจัดคันนี้ไปได้เลยนะครับคันนี้นะครับเพียงมีรายได้นะครับ 14,000 ขึ้นไปมาออกไปคนเดียวได้เลยนะครับนี่แล้วก็ฟรีดาวน์ด้วยนะครับในส่วนของสภาพภายในพาดูกันหน่อยนะครับนี่เลยเบ้าโช้คนะฮะรอยแต้มสีอะไรต่างๆนะครับซีลในเดิมๆนะครับนี่รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบนี่นะครับรอยน็อตนี่ต้องมีเลข4นะครับของมิตซูนี่ก็คือฝาเดิมๆนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะอะไรไปเลยนี่นะครับในส่วนของโครงสร้างภายในแต้มสีอะไรต่างๆนะครับนี่เบรก ABS ก็คืออยู่กันครบเลยคานหน้าเดิมนะครับนี่ สีเทาๆแบบนี้พร้อมกับรอยเม็ดอาร์ครบทุกจุดนะครับไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่เบ้าโช้คซ้ายขวานะครับนี่เลข4นะครับอย่างที่แจ้งเลยบอกเลยว่ารถของเราเนี่ยมีรับประกันทุกคันเลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100% เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU นะครับ1ปีหรือ 10,000 โลให้กับรถของเราทุกคันเลยตรงนี้ลูกค้าออกไปก็ปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะครับซื้อไปเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเครื่องเรื่องอะไรเลยนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆนี่นะครับฝาโปร่งนะฮะ นี่จิกเข้าไปก็ยังมีรอยเล็บนะครับจิกเข้าฝาเดิมๆนะครับแนวซีลข้างในเดิมๆนะครับสติกเกอร์มอกเม็ดอาร์คอยู่ครบฝาเดิมแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าคันนี้บอกเลยว่าปีมันก็ใหม่มากๆนะครับปี 2019 นะครับไปออกป้ายแดงเนี่ย 500,000 กว่าๆใช่ไหมครับต้องดาวด้วยแต่อันนี้ของเราจัดฟรีดาวได้เลยราคาลดเหลือ 369,000 บาทเท่านั้นเองผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มนะครับนี่แล้วก็เมื่อกี้ที่เราบอกไปว่ามีในส่วนของล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยเลยนะครับคันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับแล้วก็ยางนะครับขนาด 15 นิ้วเลยนี่นะครับ195/55 ขอบ 15 นิ้วนะครับแล้วก็ได้เป็นยางใหม่ไปเลยนะครับนี่ดอกยางขนอะไรต่างๆอยู่นี่ทุกเส้นลึกๆนะครับบอกเลยว่าได้ลดราคานี้นะครับลดราคาไปเหลือ 369,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อน 7,000 กว่าบาทได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปแล้วด้วยนะครับไม่ต้องไปลงแม็กเองเลยนะครับตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็ได้รถที่แบบปีใหม่ด้วยนะครับปี 2019 ไปเลยนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของสภาพสีต่างๆก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นสีขาวแบบนี้นะครับก็ดูดินเนียนดีนะฮะไม่ได้มีร่องรอยตรงไหนแบบว่าเด่นๆเลยนะครับเพราะว่าคันนี้ปีใหม่ด้วยแล้วก็ไม่มีร่องรอยเลยนะครับนี่แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างตัวรถแล้วนะครับสำหรับเจ้ามิราจคันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านในกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนของภายในนะครับมิราจเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักนะครับสำหรับภายในคอนโซลหน้าสภาพต่างๆจออะไรพวกนี้ก็คือยัง 100% อยู่นะครับใช้งานได้หมดเลยไม่ค่อยมีร่องมีรอยเท่าไหร่นะครับนี่แล้วก็คันนี้นะครับนี่ด้านในให้ดูตรงนี้นะครับ นี่แกะให้ดูนี่รอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่กลมคมสวยทุกเม็ดนะครับไม่มีชนหนักเข้ามาแน่นอนนะครับคันนี้ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็รอยน็อตแต้มสีต่างๆนะครับอยู่ครบเลย ทั้ง2ฝั่งนะครับนี่ดูฝั่งนี้นะครับด้านซอกในประตูนะครับรอยน็อตต่างๆไม่มีถอดมาเลยนะครับรอยสลักเดิมๆนะครับยังอยู่นะฮะนี่ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาเลยนะครับคันนี้สภาพคือโอเคมากเลย ในส่วนของขอบประตูอะไรต่างๆนี่นะครับรถปี 19 เคปล่าอะไรพวกนี้ก็ยังหุ้มไว้อยู่สภาพดีๆเดิมๆนะครับไม่ค่อยมีรอยอะไรเท่าไหร่เลยคันนี้รถปี 19 นะครับโอเคมาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนี่ให้ดูกันทุกประตูนะครับนี่เบาะหลังนะครับนี่เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ นี่สภาพก็คือโอเคเลยรอยนี่แทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับก็อาจจะมีแบบว่า คาบๆนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับแต่ตรงนี้ก่อนออกรถนะครับเรามีการทำสปาให้รอบคันอยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับลูกค้าได้รถไปเนี่ยสภาพแบบใกล้เคียงป้ายแดงแน่นอนเพราะคันนี้ปีใหม่ด้วยปี 19 นะครับนี่แล้วก็ในส่วนของรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกประตูนะครับนี่รอยแต้มสีรอยน็อตนะครับอยู่ครบเลยรถไม่มีชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับใครที่แบบว่ากำลังหารถ เก๋งเกียร์ออโต้เล็กๆนะครับใช้สำหรับแบบว่าขับในเมืองไปทำงานอะไรต่างๆรถประหยัดน้ำมันคันเล็กๆแบบนี้นะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็เหมือนเดิมเราลงแม็กไว้ให้แล้วนะครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับมาพาดูในส่วนของโฉมด้านหลังกันหน่อยนะครับโฉมปี 2019 นะครับก็จะเป็นแบบนี้ที่เปลี่ยนมาก็คือไฟท้ายเนี่ยจะโดดเด่นเลยก็คือจะมีเหมือนเส้นดำๆแบบนี้นะครับเหมือนอายไลเนอร์แปะมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับจะได้ไม่แบบว่าสีกลืนๆกันไปนะครับตรงนี้ก็ทำให้ดูเด่นขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะมีในส่วนของสปอยเลอร์นะครับด้านหลังแบบนี้พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้มาเลยนะครับแล้วก็มิราจครับอย่างที่รู้กันเป็นรถ 5 ประตูนะครับก็จะสามารถเปิดท้ายได้แบบนี้นะครับเพื่อใช้สำหรับเก็บของหรืออะไรต่างๆได้เลยตรงนี้แล้วแต่ความอเนกประสงค์เลยว่าจะใช้ทำอะไรบ้างนะครับนี่พับเบาะได้ 60-40 นะครับนี่ ก็ช่วยเก็บของให้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับเจ้ามิราจแล้วก็นี่นะครับอุปกรณ์อะไรต่างๆภายในก็คือยังโอเคอยู่เลยนะครับนี่ล้ออะไหล่ต่างๆนะครับอยู่ครบอะไรไม่ครบเราเอามาใส่ให้นะครับแล้วก็นี่เลยไหนๆเปิดแล้วให้ดูรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนี่เรียงตัวกันกลมคมสวยเลยนะครับบอกเลยว่าไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่ด้านท้ายก็คือเม็ดอาร์คอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับตรงนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยเดี๋ยวพาดูด้านข้างตรงนี้ด้วยนี่รอย ซีลด้านในนะครับตะเข็บเดิมๆนี่รอยเม็ดอาร์คนะครับ ไม่แน่ใจสีขาวเห็นกันหรือเปล่านี่นะครับเม็ดอาร์คนี่รอยน็อตไม่มีถอดนะครับฝาโปร่งบอกเลยว่าสภาพโอเคมากคันนี้รถปี 19 ประหยัดกว่าป้ายแดงไปแบบหลายแสนแล้วนะครับนี่ แล้วก็ไม่ต้องดาวด้วยนะครับสำหรับคันนี้ใครแบบว่าอยากออกรถฟรีดาวเนี่ยดูเจ้าคันนี้ไว้ได้เลยได้รถแบบปีใหม่ปี 2019 ไปเลยนะครับพร้อมกับล้อแม็กไปแล้วลดราคาไปอีก 20,000 ด้วยนะครับคุ้มจริง มาดูในนี้กันหน่อยนะครับสำหรับด้านฝั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองปรับอันนี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็คือสมมุติว่าถ้าเราปรับแบ่งครึ่งนึงวางของนะครับอีกคนก็ยังนั่งได้อยู่นั่ง3นะครับเป็นรถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยนะครับสำหรับเจ้ามิราจคันนี้แล้วก็นี่นะครับเหมือนเดิมนี่ให้ดูว่า ทุกประตูนะครับรอยเม็ดอาร์คยังอยู่เดิมๆไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับไม่มีเอาไปพ่นไปเคาะสีอะไรมาใหม่เลยนะครับนี่คือสภาพเดิมๆเลยนะครับนี่ ชึบชึบ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหน้าเลยอย่างที่บอกว่าคันนี้ออปชันเนี่ยเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับรถที่เป็นแบบว่าตัวเริ่มต้นของเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาแบรนด์นี้เขาให้ในส่วนของออปชันมาค่อนข้างแน่นแล้วนั่นเองมาดูด้านในกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวโน้ตลองสตาร์ทให้ดูนะครับ จะได้ดูเลขไมล์กันด้วยนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 68,000 เท่านั้นเองนะครับ 68,000 รถปี 19 ก็ตีซะ 19 20 21 22 รถประมาณ 4 ปีนะครับ 3-4 ปีไมล์68,000นะครับ ปีละหมื่นปลายๆหมื่นกว่าๆนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเลขไมล์โอเคเลยนะครับ ไม่ได้เยอะหรือไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ แต่บอกได้เลยว่าเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไม่มีกรองไมล์กลับไมล์นะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของออปชันต่างๆนะครับ ภายในก็คือคันนี้ตัวเริ่มก็จริงแต่ว่าพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ 3 ก้าน แล้วก็มี multifunction มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยทำได้แล้วนะครับ แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มนะฮะบอกแล้วว่ามิตซูเนี่ยออปชันเยอะนะครับ และในส่วนของจอนะครับ ก็คือเป็นจอแบบนี้เลยนะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM และที่สำคัญนะครับ คันนี้ต่อ Android Auto ได้ด้วย แล้วก็เป็น Apple CarPlay นะครับ ใครที่สายแบบว่า เดินทางนะครับ ใช้ map บ่อยเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือแค่เสียบสายนะครับ มันก็จะเชื่อมกับ map ตรงนี้ให้เลย เรากดแค่ในโทรศัพท์ตั้งไว้ก็ได้นะครับ sync กันแบบว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับ เจ้าคันนี้ตรงนี้ก็รู้สึกว่าคุ้มมากนะครับสำหรับใครที่แบบอยากได้รถปีใหม่ๆ ออปชั่นเยอะๆ ก็คันนี้เลย แล้วก็ในส่วนของเกียร์ออโต้อย่างที่บอกไปคันนี้ แต่ว่ามีในการแต่งหัวเกียร์มาบ้างแล้วนะครับ นี่ก็คือแต่มันใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะครับ ก็ให้ feeling การจับที่รู้สึกว่าแบบสปอร์ตขึ้นนิดนึงนะครับ ซิ่งๆหน่อยนี่โอ้โห เท่ สำหรับคันนี้นะครับ ใครที่แบบว่าสนใจอยากได้รถเล็กๆนะครับ กระทัดรัดขับง่ายๆเกียร์ออโต้แล้วก็ได้รถปีใหม่ๆ แบบนี้ไปนะครับ ก็สามารถแคปมาได้เลยนะครับ ย้ำกันหน่อยว่าคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Mirage นะครับ 1.2 GLX นะครับ ปี 2019 เลยนะครับ คันนี้ราคานะฮะหน้าร้านนี่เราขายกันอยู่ 389,000 บาทนะครับ แต่คลิปนี้เอาไป 369,000 พอนะครับ ลดไป 20,000 เลย แล้วก็แถมในส่วนของล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยเลยนะครับ กับเจ้าสีขาวคันนี้ใครสนใจก็อย่าลืมแคปมารับส่วนลดกันได้ แล้วก็ส่งมาให้แอดมินของเราเลยนะครับ ที่ Line @starcar นะครับ @STARCAR Starcar นะครับ หรือจะโทรมาเบอร์โน้ตเลยก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0909976129 นะครับ โทรมาสอบถามกันว่าอยากได้คันนี้ใช้เอกสารอะไรบ้างออกยังไงนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาลูกค้าก็มีรายได้ 14,000 ขึ้นไปนะครับ ก็มาออกไปคนเดียวได้เลยนะครับ ได้รถปีใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ไปป้ายแดงไม่ไหวมามือ 2 ก็ได้นะครับ ปี 2019 ใหม่ๆ เหมือนกันประหยัดไปแสนสองแสนเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่เราพามารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้โน้ตก็ต้องขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ